หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาด กวาดสายตาหาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ย ผักกะแยง จักอยู่ไสน้อ สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง เอาที่สบายใจพี่น้อง กินวนไปอีกแล้ว มักเฮ็ดหยังกะเฮ็ดเด้อพี่น้อง มักกินหยังกะเฮ็ด เฮ็ดกินพี่น้อง อย่าว่ากัน คันว่ากันมันบ่สำบายใจ เมนูนำเสนอวันนี้ก็ต้มเส้นพี่น้อง ต้มเส้นพี่น้อง ต้มจืดนะพี่น้อง หรือสิเอิ้นอย่างแบบเป็นทางการนี่ก็สุกี้พี่น้อง <laughs> ประมาณนั้นนะพี่น้อง มาบัดนี้ฟ้าวคือเก่าล่ะ มีเวลากิน 10 นาทีเด้อพี่น้อง <laughs> สิแล่นพี่น้อง ใส่สุกี้ซอสนะคะ เป็นหมูเด้งนะคะ หมูเด้ง ผักก็จะมีพวก เขาเอิ้นหยังเนาะ แครอท ข้าวโพดนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ขึ้นฉ่าย แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ อุ้ย คือหลายแต่ผักชีหอมนะพี่น้อง จัดไปพี่น้อง แซ่บอีกคือเก่า แซ่บแซ่บพี่น้อง ฮ้อนๆ มันต้องกินจั่งซี้ โอ้ย แซ่บ มื้อนี้อากาศดีพี่น้อง โอ้ย แล้วก็ใส่ไข่ตุ๋นด้วยครับ มีไข่ตุ๋นด้วย ใส่ตุ๋นไข่พี่น้อง เอาใส่นำ แทนอันเต้าหู้นะ เต้าหู้ไข่ เอาไปตุ๋นแล้วจะเอามาใส่พี่น้อง หมูนุ่ม หมูนุ่ม จับเพื่อ ทั้งกินทั้งร้องเด้อพี่น้อง ขอบคุณ FC ที่ช่วยเป็นกำลังแรงใจ ให้กับยูทูบเบอร์น้องใหม่ ฝากเอาที่สบายใจแน่เด้อพี่น้อง ซอยฝากกดแชร์กดไลค์ สับข่าสับตะไคร้ ให้เอาที่สบายใจ by นางแน่เด้อพี่น้อง กินไปร้องไปพี่น้อง บ่ว่ากัน คันสมัครกะจั่งว่ากันนะพี่น้อง <laughs> คันสมัครก็สิว่าสมน้ำหน้าจ้ะนะพี่น้อง <laughs> คันท่านผู้ชมสมน้ำหน้าก็สิบอกว่า เอาที่สบายใจ <laughs> อยากว่าหยังก็ว่า ครับ ขึ้นช่ายฝรั่งพี่น้อง สุกี้ซอสของพันท้ายพี่น้อง ครับ ได้ย่องอยู่ อากาศร้อนๆ เอ้ย อากาศหนาวๆ มันต้องกินแบบนี้พี่น้อง มีเม็ดข้าวโพดด้วย สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ก็คงจะสงสัยว่าทำไมแจกเงินร้อยไม่เห็นไลฟ์สด บ่เห็นในยูทูบ คือจั่งซี้เด้อพี่น้อง สิไลฟ์สดทางเฟซบุ๊กพี่น้อง แจกแต่พี่แต่น้อง ในเพื่อนๆ ในทางเฟซบุ๊ก แจกเงิน 100 เดียวสำหรับคนที่เข้ามาดูก่อน แล้วก็พิมพ์อะไรก็ได้ที่คอมเมนต์ขึ้นมา ถึงจะได้นะคะ <laughs> คันผู้เขามาเบิ่งซื่อบ่เว้าบ่ได้เด้อพี่น้อง ต้องคุยกัน 100 เดียวพี่น้อง เฮ็ดเล่นๆ มาสั่นมักม่วน อยู่ดีมีแฮงสิ้นปีนี้เด้อพี่น้อง คันโควิดเซาเนาะ หวังว่ามันสิเซา สิมียามบ้านอยู่ดอก ช่วงปีใหม่นะคะ FC เดี๋ยวเจอกัน เว้าแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮง ต้องเว้าจั่งซี้พี่น้อง คันบ่ว่าจั่งซั้นมันสิตายก่อน <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ก็ทำต้มจืดธรรมดาเนี่ย ต้มจืดธรรมดาพี่น้อง มักผักหยังใส่ได้หมดบ่ว่ากัน นัว นัวลูก พยายามแต่งเพลงค่ะ <laughs> มันนะ นักแต่งเพลงใหญ่ไปนะ <laughs> นักแต่งเพลง เพลงละวัก <laughs> มีอีกวรรคหนึ่ง ลองว่า ในนาม ในนาม Ow-Ti-Sabai-Jai หลานพ่อพลาญชัย จากเมืองร้อยเกิน เป็นคนร้อยเอ็ดพี่น้องก็ต้องเว้าเกี่ยวกับบ้านเฮานี่จักหน่อย เขาเรียก เขาเอิ้นคนบ่ลืมบ้าน คนบ่ลืมชาติพี่น้อง <laughs> เกิดเป็นคนอย่าลืมชาตินะคะ ว่ามาจากไหน <laughs> ยามมื้อเช้าพี่น้อง กินได้บ่หลาย สุกี้ผักรวม <laughs> กินหมดอีกสิ มาดู สิย่างได้ติ ไลฟ์สดเจอกันทุกวันนะคะ วันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์กลางคืนทางเมืองไทยนะคะ สิเป็นอาทิตย์ยามมื้อเช้าอยู่อเมริกาเด้อพี่น้อง ประมาณ 3 ทุ่มครึ่งทางเมืองไทยเด้อพี่น้อง <coughs> บ่เกิน 4 ทุ่ม แจกเงิน 100 สำหรับคนที่เข้ามาดูคนแรกนะคะ <coughs> ผู้แรกพี่น้อง ผู้แรก พิมพ์ขึ้นมาหยังก็ได้ เลข 1 ก็ได้ ที่ว่าที่ 1 ก็ได้ แล้วแต่พี่น้อง หวัดดีค่ะก็ได้ ผู้นั้นจะเป็นคนได้เด้อพี่น้อง ผู้แรก ใส่พันใหญ่พี่น้อง แล้วก็มาปิดท้ายรายการนะพี่น้อง ด้วยเพลงแต่งเองนี่ละ แต่งเองล้วนๆ เอาละ มันเสียงมาก ฟังเพลงแต่งเองพี่น้อง ทำนองขอนแก่น อันนี้ แม่นหยังล่ะบัดนี้ คือว่าอันนี้จั่งซั้น <laughs> ต้องเผ็ดปากสิแปลกๆ จักหน่อย อันนี้ขยายก่อนไปตามเรื่อง ถ่ายทอดเสียงออกอากาศ หาดวงดีวาสนาส่งให้คงสิได้ล้านวิว มีเสียงแน่ๆ จักหน่อย ลำบอกมาถึงหมู่บ้าน เขตถิ่นดินตำบล ทั้งอำเภอทุ่งเขาหลวง ทั่วร้อยเอ็ดเฮานี้ ฝากแหน่เด้อพี่น้อง เอาที่สบายใจ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อลุงป้า ดีบ่ดีอภัยบาง อภัยนางผู้ร้องแอว เสียงบ่แจ๋ววาดบ่ให้ อภัยข้าผู้ว่าก่อน โอ้ย เมื่อยข้างไตพี่นะ โอเคพี่น้อง ส่ำนี้แล้วพี่น้อง อยากเบิ่งเต็มๆ เข้าเบิ่งทางยูทูบแล้วพี่น้อง มีหลายอัน มีพี่ผากินข้าว พี่ผาร้องเพลงพี่น้อง โอเคพี่น้อง ซอยฝากกดแชร์ กดไลค์ สับข่าสับตะไคร้ ให้เอาที่สบายใจ by นางเนี่ยเด้อพี่น้อง โอเคพี่น้อง บายบายปูนปูน